สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ป้าหนุ่ยก็เข้าครัวอีกแล้วนะคะ ป้าหนุ่ยติดใจเรื่องการทำคุกกี้นะคะ แล้ววันนี้ป้าหนุ่ยก็ได้แวะเซเว่นนะคะ มีคุกกี้หอมทองนะคะ ที่ซื้อมาอันนี้สองอันนี้คือแพ็คคู่สิบสี่บาทนะคะ มีน้ำผึ้งงาดำนะคะ งาม่อนแล้วก็ข้าวโอ๊ตนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ วันนี้ป้าหนุ่ยจะทำเมนูคุกกี้ง่ายๆด้วยหม้อทอดอีกเช่นเคยนะคะ นี่นะคะ ป้าหนุ่ยก็ใส่กล้วยหอมนะคะ ไปแล้วหนึ่งผลนะคะ แล้วเราก็ใช้ส้อมนะคะ บี้นะคะ พอดีกล้วยหอมที่ป้าหนุ่ยซื้อมาเนี่ยยังไม่ค่อยงอมดีเท่าไหร่เลยนะคะ ก็เลยจะบี้ยากนิดนึงนะคะ ติดใจทำรอบที่แล้วนะคะป้าหนุ่ยทานเป็นแบบคุกกี้ด้วยหม้อทอดก็อร่อยนะคะ ไม่ได้มีความกรอบแต่มีความหนึบนะคะ แล้วก็ก็อร่อยนะคะ วันนี้ป้าหนุ่ยก็เลยอยากจะทำทานอีกนะคะป้าหนุ่ยก็ใส่ข้าวโอ๊ตลงไปแล้วนะคะ ถ้าจริงๆก็น่าจะประมาณห้าช้อนโต๊ะนะคะ ตามที่เขาแนะนำนะคะ ที่จริงเขาต้องมีเนยถั่วนะคะ แต่พอดีป้าหนุ่ยก็ไม่ได้มีนะคะ ก็คือเหมือนกับว่าทำในสิ่งที่เรามีในห้องนะคะ แต่ก็คือพลาดไม่ได้กับกับตัวหลักๆของเรานะคะ ก็คือข้าวโอ๊ตกล้วยต้องมีแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่งาม่อนแล้วก็งาดำลงไปนะคะ อันนี้งาม่อนมีความกรุบกรอบนะคะ ที่จริงก็ถ้ามีงาดำงาขาวแล้วก็ธัญพืชอย่างอื่นก็สามารถใส่เพิ่มได้ อันนี้เป็นงาดำนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ความความที่แบบเชื่อมให้มันเป็นก้อนนะคะ ก็ใช้น้ำผึ้งนะคะ น้ำผึ้งก็จะเห็นว่าเมื่อกี้เราบรรจุขวดแบบนั้น คือเราก็จะได้มาจากพะเยานะคะ เวลาเรากลับบ้านนะคะ ก็จะเป็นน้ำผึ้งแท้เลยนะคะ โอ้เดี๋ยวเราจะคนให้เข้ากันนะคะแล้วก็คลุกเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปใส่หม้อทอดกันเลยนะคะ รอบนี้ป้าหนุ่ยจะใส่เป็นแบบใช้กระดาษรองเหมือนของคนอื่นดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างรอบนี้นะคะ เราก็แบบทำแบบแบนๆเลยนะคะ รอบนี้ไม่ปั้นเป็นก้อนนะคะ จะปั้นแบบจะทำแบบแบนติดไปเลยนะคะ เราก็จะใช้มีดหั่นดูนะคะ คือเหมือนมีดูจากในที่เขารีวิวนะคะ บางคนเขาก็ทำแบบนี้เราก็ใช้มีดหั่นเป็นชิ้นๆนะคะ เป็นชิ้นบางๆนะคะ ไม่ได้ทำเป็นก้อนกลมเนาะ เราจะอบกันเลยนะคะ ด้วยหม้อทอดกาบอเหมือนเดิมเลยค่ะ ครบกำหนดเวลาแล้วนะคะ ยี่สิบนาทีของเรานะคะ ด้วยไฟหนึ่งร้อยแปดสิบนะคะ ว้าว หอมแล้วก็เหลืองเลยนะคะ ป้านุ้ยก็คิดว่าน่าจะพอแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาออกจากหม้อทอดแล้วเรามาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆกันนะคะ ป้านุ้ยก็นำออกมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งให้เย็นแล้วเราก็จะเก็บใส่กล่องนะคะ รอบนี้ป้านุ้ยทำแบบบางเลยนะคะ ความกรอบของของคุกกี้อันนี้นะคะ ก็จะไม่ได้มีความกรอบนะคะ เพราะว่าอันนี้เราจะทำเหมือนลักษณะแบบ เป็นเหมือนธัญพืชนะคะ ก็ใครอยากทำเป็นคุกกี้ก็ได้นะคะครั้งก่อนรอบก่อนนะป้านุ้ยทำเป็นกลมๆนะคะ แต่รอบนี้เนี่ยป้านุ้ยทำเป็นแบบแผ่นกลมแล้วก็มาหั่นซอยเอาดีกว่านะคะ เนี่ยค่ะ ความบางของเขานี่ค่ะ อยู่แค่นี้เองนะคะ ป้านุ้ยจะลองชิมดู อืม มีความกรอบของ งาม่อน แล้วก็งาดำของเรานะคะ ทำง่ายๆนะคะ แค่มีหม้อทอดแล้วก็ใช้วัตถุดิบไม่เยอะนะคะ ก็แนะนำนะคะ เพื่อนๆลองไปทำทานดูได้นะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามป้านุ้ยจนจบค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ